Ừ. Hấp. Ừ. Ừ. À, nó con nó phát. Vô lòng à. sao là ba. Nhiều <laughs> phụ đúc, nhiều <laughs> phụ đúc. phụ quá. Nhiều nhiều, nhiều phụ đúc quá. Có อันนี้น้ำก็ไม่เซนแล้น่าจะใช่จะดีท่านนึงแตท่านที่ว่าลูกเสี่ยงอย่มั่นไหแล้วก็เห็นว่าลูกเป็นทหารไปนั่นแหลยบายพี่หน่องมาหอดเลยฮโหลเด๋ยวมา,ยมาพบอีู่บ้เนาะที่ว่าพี่หน่องไปหลังจากที่มีแต่การท่านพี่น่องเสียเวลาเป็นชัว่วโมง,งสองชั่วโมงอย่างเงี้ยเลยเออเกิดแล้วเปิด เฮ้ยยิงไหนบันเด็หนี่ดังวะอะไรอะพี่น้องไม่ฟาเส่ละมาเรือนเลยไปเด็กนี่ไปคุณวะเออตังค์เงี้ยอ๊บอ๊บอ๊อบผ่านไปอู้หู้ ô, hup, ô, đắp đắp bạt này, hup, tập rồi, cái tách kia ra cho mình hất với แล้มาพอพอก่อนพอก่อนพอยาหนึ่อว่าสอมรถดิอาอบาทนี้ใช้บาทนี้มาด้วยมายกบาทนี่เฮ้ โอ้แ oh. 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 นั้นก็ทีเหออ็นยางบุเท่าดูด,ดย,ดยสบายดีนนดยอ่าตัวนี่แต่มันบทเรือนตรงมาพี่ฮักเนาะเอ่อขันบ่คนเขานีทำอยู่แล้วทำประธา,านทำมันแล้วได้ห ของเขายังเปียกไา้แล้วไอ้เร่อยู่ฮะนี <h <h sure ่ก็เชยหมดละเออมีแต่จะเชยเนาะชอครับเออเชยเลยนะฮู้น่าเกือบเหีลยงท้างอีกเออเนาะเหี่ยตัวนี้บัก มันไนหลสนระหว่างฮักได้ไปจักมันไหลมันตกขอบ้มาวันนี้ขึ้นที่แล้วแล้วเนาะนีะน่สิกดีนโ,โ,ดโ,ดโดยโดยสบายดีย เดี๋ยววานงมาอันยกไม่อันนี้เลยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังมักแม่โอ้ยเผื่อมาฮอดมีแตกเออเฮสแมาฮอดอันว่า ความขัวมากเลยพนโทน้ำมาวิไตอกพนว่า嗯嗯โอ้ยเนอะวะเสวราเนี่ยเป็นสองชั่วโมงรถบนรถนักนนนโอ้ยพนก็บอกว่าฝนบาทเนี่ย ตับยังโมบดเนาะขายเนาะว่าสีสี่ตบปลายไว้วันีม yeah> ันซาเป็ทนเนาะนี่เรามาอือนี่เอ้้หุนกบมาบานี่อ้เฮ็ดเอ๊บบานี่ คนก็ว่ากพรฝนพอแล้วจอดแล้วพรพอแล้วมันสิไหลรถสิหไหลพอาะาทให้ห้อไ้เด้อห้อสีนไ้เด้อเอ้โดย,ดยดโดยม่ข่าดสารบม่อได้ป่ะเนียเ่ยโดยหนึ่งเขาหนึ่งลาเนาะ บานเขึ oh, no, no. Này, ้นตางเพือนเลยบานยืนให้ยืนกับพี่ก็ได้สัตว์กับพี่ยืน้ยเดินไปยืนไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาซอยกันก้อนน้องพันว่าลงมาพี่จ้ะนะเออสายช้าันทีสุดฮม มืดคืนเนาะชายพาดมืดเลยชายพาดมืดเลย้าลา,าข้าลเลยนั่นกอรูอะไรอ,อ โอ้ฝนกระตกพวกฝนพี่น้องเลยอาจะร่า เดี๋ยวจะพารตู้เด้อพิ่ฮักเด้อหามวางก่อนเอาเอาลุ้มกันบาดิเอาวางเด้อตุ๊มานึ่งเถรเเขงเถรเเข่งเฮ้ยไปกลๆแล้ได้เยนขึ้น้ดเยข้างหลังอันโง่ได้เยนะ้ยน้อยบอกเร่รลังน่นตะกี้ว่ออก ละกลงนะมียังกล่องนะว่อยู่ถ้าพิกเน้นรอแล้ะหาหาแซน้วจไ้ตุหรไม่หาซนแล้วละหาแซนสาหัสงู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 งงูงูงู เว้งูไปเดินปบถิ่มเว้ยตั้งตังกอนด้ตั้งลงตั้งแต่แข้งก่อนแข้งก่อนเต้ต้นอืมับเต้นเด็งด็กของล่องไ่ไเอาใส่มาจ๊น้่งนอนลงอ่าดะไ้อโอ้่ไม่ได้เนกลางก็เอาตวน้มาตนี้มาเอ้าไอืม

ว้าวไม่นี่มันผาชลาแล้วมันปูนมันดีได้หักต่มันแก่มากมันเจือน่ะเปร้ง

สี่สี่คนนะสามอืออสี่สาสี่สามเฮ้ยสี่ขึ้สามนี่อือใหไปก่อนนะอ่เอ้โอ้โอจอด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 ก่อนจอดก่อนออฮ่ม่าฮ่า่าา่่า่่่ เอ้เบิงด้ว่าทีเดียวนี่บ่่ะระเบิงคักงเฮ้เบิงคักเดียวให้เห็นบ่ข้างในบ่ออกับโมเมนต์ลยโมแมนก็ตามโมเมน่ัเปลี่ยนเลยเปลี่ยนไม่ได้เลยทีเดียวเลยด้วยด้วยด้ดยดโดยฝนตกดีขนาดนํ้ห้ามเข่าไ

สองไม่ได้จังนี้อือใช้ขนมขันไปใช้กุ๊กคุกบุสริงก่อนไปเลยเอาเลยอ้ไปเลยหรอไปไกลอันไปเลยวะอึบอึบอือฮ่าหยุดสซ ทรงมอบอยู่กลางสายพนเสริมทับมาให้อีกพี่น้องเลยเสริมกำลังเสริมกำลังเสริมส่วนที่เหลือแนวหนาไปก่อนแล้วไปเพื่องหนึ่งเกือบแล้วแล้วแนวหนานี่แนวหลังแล้วด้ยวยเออเออข้างในบอสองคนนะนนนนนอือ โอ้โหเอาเอาเออเออเออเอ๊ะเอ๊ะพอพอพออก็คือเป็เะไปแล้วพอเลย เหลือเหลือจากทับเหลือซีซีทับนักฮุบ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 ตึมโอ้แข้งแข้งแข้งามงอนไปขนาดไหนมักแส่์กำลังคนมักแส่์กำลังอะไรดี

เ้ยคืออะลรให้ังหน่อยนะดังวะอาว่าโอ้โหจ่อ,ยอเยบรอยเยบรอยพี่น้อง13ตับเหลือไม่48ได้ลด48คือเสียลงพุ่นเะนาะ ประครบไป70ดเ นาคาน้ำปั่นโอ้ียบร้อยบาน้นเบิดไนนี้เราไปเจ็ดเซน ะจะดูอีบ่ใครอย่างเงี้ยมันจะสบมือแล้วไงบานบานบานใหญ่บานหนึ่งบานน้อยหกใบใีรสร้างคบเฟ่ก็ซิปอ่ะเจ้าจ้าช้งกอน ก็ักัซังไม่อลก็่ะไ่ไไไทางทางคนจีบอผิดพลาดเลยวยายหรน้อยอ่านเนาะหักจีซาตต่เี่ได้ตัดดูอันเนาะจะด้เจอมอันนาเนยังสวยมาก่อนนะสวยไปเลย,เลย เวปรีตับบ่ตัว่หกแป้่อะตุาล่ืมตุ่หกต่กอเส้นฮะต่อเส้นตุตตห่หกโอ้มอื่นยังอื่นพูดได้ว่าโตอื่นได้ยุพออ่งาที่สุดมันยังข่าพายังด้วยืออื่น,บบนยังยังละตแจะคร่งโลเฮะ พวปรกกู้มาสอ้พูเปดใช้ก็ชื่อม้โอ้อยนะนี่รถขอยออน่ะเฮ้เ้ขอลืมเห็นบก่กลืมเรื่อนคนองมาไปได้เลยนะี่รถน่ะอันนาะพวกขอพวกกันอย่งยงและนี่รถแกะมารถฮะแมนแมนานพับเอาึ้นมาประดนและไม่ได้ทงนะอืมามาต่อลาเวลาเขาึ้นนะ เขาได้มาผ้าแล้วมันด <ER ้เอทนตาไปสบายด้วยได้ด้วยได้แล้วไปไนี่นไปนี uh uh ่ไปนี่ก่อได้อ่าไปนนี่ยมาชิบมามีแต่ปูนี่นูน้อยเป็นดอไูเป็น

tiền, chào bài thăm váy xây ố hô là bảy đó lụ bài này lọc tới luôn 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 cái luôn luôn nhầy luôn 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 นีถึงอไรมั้นีตะปูปีเ็ษตีซากเอ๊ะอนนะไระไม,ม,ม่ไม่ไม่ขาชนะจบมโหดจเอคนอันที่เป็นร้อยเจ้าม่ตู้มานี่มาเชิญทัพให้เจ้าเลยเพราะว่ามันยังมาพอมาเชิญพ่อีกทิ่สามทับแล้วที่เหลือคเรื่องพอคุอรองค่ะ การที่ทางทางกัได้ไรไม่เนี่ะที่นี่ซื้อบ้านมันนี้มีอันว่าบานบานน้อยหกใบขนอบานใหญ่บานหนึ่งแต่ไม่ที่แปกเ็คเช็สร็นะครับบานอันนี้บานพักพวกกอดพวกยางน้นางนอกสกยยางเรเ็นนสาตับแต่ว่านีเนี่ยีพียงค่สองนเนย ถึงได้สองคานคานา,นานแรกเลยเป็นทงังไอหักตนันวจแล้วเดีย๋ยไอ้ขัตฤกษว่าเป็นคนชื่อ่ทั้งไลยรับไอ้ขัตกษ์นชื่อบานจตอันนี้ล้มแต่ก็ไม่เซนจ<ม>ะจะถีงได้จะดี่านหนึ่งแต่คานี่ว่ารูปเจ๊น,น,มนม่มมั่นเลยแก็เห็นว่ารูปคนจ่หายไปหมเลยแหละนั่นแหละคนที่ขาตก ภาาน้ำนที่คนต้งอัรยานั่เนาะเกิดอะไรแก่กั้นเนะเราต้อมี้อหารามนุกาเนาะอันนี้แต่แต่านี้ก็กำหนดอเน้อขอดใจผลผลิตคุณทงที่แก่จะ้องทานถึงได้ช่นเดนาสอง គេមានព្រោះថាដើរថាគេទៅយកបុកទៅយកត្រីខ្ញុំងាប់មកឲ្យលោកទៅទៅតែខ្ញុំមិនមកណាណាតែខ្ញុំមិនមកណាណាគេឡើងទៅខ្ញុំទៅមកទៅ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  អញគិតចង់ទៅណាមែនអើយទៅតែឲ្យគក់បុកទឹកនោះឲ្យវាឈប់បងមិនដកតាមតើមិនណាអើយមិនណាមិនដឹងមកជាពីដាក់កោទៅណាអើយចូលចូលទៅតាមនេះມັນມັນចង់ហាក់តែវ៉ៃទៅទៅជួយទៅតាមឆាន់ខ្មៅខ្លោមិនໄລខ្មៅតាមឡងទៅវិញបានជំនាក់តាមតាមតាមទៅណាទៅវិញ ทั้งความรัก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 ทั้คมท้คม มาตัดดกบีเวงเปนเป็กล่มัชิ้นานี้ยถึงจะตบดิ้นรักติดก็เดียวมาหาในน้ำลุงตรวจถึงจะตั้งจะตั้งาหนครับคุณยศทั้งสองข้างนี้เกิดผีใจแร้บแช่งในชนบทล้วยับคือไม่มาเิร์ฟคือจะกรบชุอยางี่ะดกเหลือแต่ท้องสารเป็นีมันนุ่งใส่อไปบบนี้ด้วยกั เราขาดดตรกันนี e, ่องาทิตย์นรา่ได้่า so ง้รอมุอบกุกรุกที้้งจะดีไดีเ่วันนี้ตทั้ดีีดีดีเนี้รับไปด้วยทางทดี่ดราือนนี้อ้รัดวเินี่ก็ิเแตขอขอให้เพ่วนแงไม่หรมีเนยเราไปแก่ไหอยางี้เรรับรวย ใอ้เกิดอคไรก็เกิดยืดได้บ่อยเลยดังเยได้หคดถึงทางกได้ทางนึงถังพักถึงงก็ไ kind ด of ้ทางนึงถ <Jam. S 1> ึงพักถึงทางก็ไ้ทางนึงเนาะตาข่าวไปเราเงถึงเขา ผลเม้ผจะทำอย่านี้เ่จะทำเมกันพี้เกี่ยวไปบ่านนิดึ่งเราะจะนั้นเรื่างท่างช่างเนี่ยทำช่างเปนเอ่อเกี่ยวให้พี่น้องเพราะว่าเอางอ่างไาอย่างเนเกี่ยหรือว่ามีอุปกรณ์น้ตาเห็ดเกลี่ยือลายมือแล้วพี่น้องะ็ทาไปย้านได้ผลิตาเห็ด่นต่อพี่น้องจะ่าอยานี้ไเลยพี่น้เกิไรขึ้นมาเนาะ ราคารักที่นี่ค่ถเรามอบสนทีร้อยแล้วเรากาศด้วยเลยเราต้อีใจกันได้เนาะก็ิลยนม่ยันยามแบบเดเรานาดัด่องอจบคิปแบบเด็เป็นแต่คนตั้งโนเร็กีวัดี่คนที่ชาบาิตามนะุกหนาวบานของรัการเนายเออแ่าว้วนี่ต้องถืองจบงามในทนี้สุภาพกาตลาด้องน้ำเด็นเีวดสีคนทีแต่ละ รวยนงพรกัปตูลำลายเร่อยยูเนาด้วยกัน